สวัสดีค่ะพวกเราเดอะคอมมาฮาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราเดอะคอมมาฮาศาสตร์ค่ะ ก็วันนี้มาอยู่ในเอ่อ อี พี พิเศษนะคะ ชื่อตอนว่าครัวกากๆนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันนอกสถานที่นะคะ อยู่กันที่เฟิร์สเฮาส์ค่ะ
First House ค่ะ
ก็วันนี้เราจะมาทำเมนูเมนูหนึ่งชื่อว่า
นั่นไง โยนให้แบบไม่ตั้งตัวเลยทีเดียวใช่ป่ะ ชื่อว่าอะไรคะ ซอตตี้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เครื่องปรุง
อ่า
เครื่องปรุงก็มี
ของเราก็จะมีนี่ค่ะ
ซอสก็ไม่บอกว่ายี่ห้ออะไร
เออไม่บอก
ซอส
ไม่บอกนะยี่ห้ออะไร แล้วก็นี่พริกไทย ไม่บอกกันยี่ห้ออะไรนะนี่ ไม่บอกเลย ซอสพริก
ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ
แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ
มาลองเอ้ยมายองเนสค่ะ
ค่ะ
อันนี้ใช้ไหมคะ
ใช้ด้วยค่ะ
ไอซ์
ค่ะ
โอเค
อยากรู้ว่าซอสตี้เป็นไงต้องติดตามชมนะคะ
มาที่วิธีการทำกันเลยค่ะ
อย่างแรกเราก็จะใส่นี่ มายองเนสนะคะ ใส่เข้าไปเลย
อันนี้เป็นมายองเนสที่ส่งมาจากฝรั่งเศสนะคะ คือเพิ่งบินไปรับมาคือตัวนี้เนี่ย่จะเอ่อเอามาจาก
ใช
จะใช้นมข้นเนี่ยจะเป็นนมข้นที่ทำจากนมแพะที่เป็นนมแพะตัวเมียเท่านั้น
แล้วก็ที่โสดๆจริงๆอยู่ ยังไม่มีลูกมีผัวนะคะ ต่อไปจะใส่เป็นนี่เลย ซอสมะเขือเทศ
อันนี้จะเป็นของคนไทยเราเอง อันนี้ไปเอามาจากดอยอินทนนท์
ใส่เข้าไป ใส่ไม่ต้องเยอะหรอก มันเปลืองนะ อุ๊ย ต่อไปนะคะ ซอสพริกก็ใส่ไปอีก ก็ไม่ต้องใส่เยอะเหมือนกัน เพราะว่ามันจะเปลืองนะ มันจะเผ็ด
แล้วก็คน mix อ่าฮะ mix
พอ อ่ะคนก่อน ให้มันเข้ากัน นี่ คนเข้าไป คนเข้าไป ฟื้ฟื้
น่ากินอ่ะ
กินปลาร้า กินได้นะหอม
หอมเลยอ่ะ
หอมเนาะ
ถ้านี่ได้กลิ่นนี่แบบ เฮ้ยมันหอมว่ะ
เฮ้ยสุดยอด อ่ะ ต่อไปปรุงด้วยยังไง
ซอส
ซอส ซึ่งเราไม่บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็ใส่ลงไปแล้ว
ใส่เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ใส่ลงไปไม่
ใส่หมด
ไม่ไม่ไม่ต้องเยอะนะคะ
ไม่ต้องเยอะ อ่ะ อ่ะ ยังยังยัง
อ่ะ ใส่ไอซ์
ไอซ์เข้าไป สักเล็กน้อย
ให้พอกรุบกริบ
อ่ากรุบกริบเข้ามา
เล่นน้ำ
มีเป็น เป็นไวน์ ไวน์แดงนะคะ ไวน์แดงก็ อ่า
อันนี้เป็นไวน์องุ่น เออเราไปเอามาจากโคราชนครราชสีมาค่ะ
ก็ผสมเข้าไป หอมฉุย ลองดมสิคะ
เฮ้ยแบบมันมีกลิ่นไวน์ลอยขึ้นมา
เออแบบ ไวน์ไวน์องุ่นชอบ ต่อไปนี่คือโกโก้ครันช์หรือซึ่งเราจะบดก่อนนะ เราก็จะบดมันเข้าไป
อีว่าจะจบได้ไงวะ
นะคะ ซึ่งเราบดเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ วิ่งน่ากินอ่ะ
อยากเป็นโกโก้คัน
ค่ะก็ใส่ลงไป นะ ติดอ่ะ
สิ
บอกตรงว่าติด เออ ใส่เสร็จแล้วก็คน น่ากินอ่ะ
จะเสร็จแล้วเอ่อขั้นสุดท้ายค่ะ
ตกแต่ง ตกแต่ง ขั้นตอนตกแต่ง
หยอกเรียกว่าหยอกด้วยพริกไทย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
อะยัง
โอเค
เสร็จแล้วค่ะซอตี้ค่ะ
เสร็จแล้ว ซอสตี้สมูทตี้ของเรา
เมนูพิเศษจากพวกเราเดอะโคม่าฮาศาสตร์ค่ะ
เย
แล้วพบ้กันใหม่ อี พี หน้าจะเป็นอะไรไปติด เออไม่ใช่จะเป็นอะไร ครั้งต่อไปจะเป็นอะไรต้องรอติดตามกันสำหรับวันนี้พวกเราเดอะโคม่าฮาศาสตร์ อี พี พิเศษขอลาไปก่อนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย